สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ มาวันนี้เราก็มาพาชมพืชผักสวนครัว ที่อัปเดตจากช่องต้อม ปลูกผักสวนครัว Garden Plant นะคะ มา ดูซิ มีอะไรเจริญเติบโตงอกงามมั่ง เดี๋ยวเราเริ่มแต่ตรงนี้ดีกว่า นี่ เอาหมองนี้เลยดีกว่า นี่ อันนี้เป็น ดอกอัญชันสีขาว ของพี่ติ๊ดนะจ๊ะพี่สุปราณีวรรณกากิจนะ อันนี้มันมีธงเทงมาด้วยไง ก็เลยปล่อยให้ เอ่อ พี่ติ๊ดเลื้อยพันกับธงเทงนี่แหละ <laughs> เลื้อยไปนู่นแล้วเลื้อยไปนู่นแล้ว อันนี้ที่เราหมักดินไว้ หมักดินไว้ อีกรอบหนึ่งคราวที่แล้วเราเอามะเขือ น่าจะเป็นมะเขือเปราะ มาลง แล้วทีนี้ไม่ค่อยได้ดูแลแต่เราก็ถอนเขาออกไปเอาไปเสริมรากแล้วนะ เอาถอนมะเขือไปทำแบบเสริมรากอ่ะ การเสริมรากจะทำให้เขาช่วยกันหาอาหารไง ต้นเขาก็จะแข็งแรงใช่ป่ะ เราทำเรียบร้อยแล้วได้ผลด้วยนะตอนนี้กำลังมีแบบแตก แตกใบแตกยอดออกจากตาแล้ว เดี๋ยวเราแต่เราทำคลิปคลิปไว้เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยปล่อย ถ้าทำสำเร็จแล้วค่อยปล่อยคลิป ถ้าไม่สำเร็จก็จะลบคลิปทิ้ง <laughs> เออนี่อ่อมแซบอ่อมแซบสาบเสือ ปลูกกันอยู่ในนี้แหละ เอามาจิ้ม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 นี่มะเขือพวงตัดกิ่งมาปักชำทั้งนั้น อ่อมแซบนี่เป็นอะไรที่อยากให้ทุกคนปลูกนะ เนี่ย เนี่ย ยอดเขาเนี่ยปลูกไว้เนี่ยไว้ต้มกับมาม่า กินได้ต้มจืดได้อร่อยต้มจืดหมูสับนี่อร่อยเลยตำลึงหวานนะอ่อมแซบตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสีหรือบุษบาริมทางนะคะ ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายๆเนี่ย รับรองได้ถ้าปลูกนะมีกินตลอดอ่ะแต่ถ้าใครไม่อยากให้เขาลามก็ต้องจำกัดพื้นที่ให้เขา ไม่งั้นลามไปทั่วมันนะ แป้นดอกพิเศษ ตัดแต่งหลายรอบแล้ว อยู่ในตะกร้า เนี่ยเนี่ย ปลูกอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวรากลงดิน โอ้เป็นไงจ้าไหนขอดูหน่อยสิ ดูดีไหมดูดี ยังไม่ได้ตอนกิ่งนะว่าจะตอนกิ่งก็ลืม มะกอกฝรั่งน้องกระต่ายที่บริษัทชอบกินมาก เราเอาไปตำเราเก็บมะกอกฝรั่งไปตำนะอร่อยจริงๆอร่อยมากๆเลย ตำแบบส้มตำนั่นแหละ ใครจะใส่ปงใส่ปูใส่ ปลาลง ปลาร้าได้หมด เก็บไปตำ อย่างอร่อยเลย แซ่บแซ่บ ยอดก็อร่อยโอ้ยติดดอกติดดอกไปอีกแล้ว ตรงนี้ก็จะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ เดี๋ยวคนหน่อยสิ โอ้โห จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง โอ้โหดู นี่นี่นี่อัญชันสีขาวของพี่ติ๊ดนี่นี่ นี่ นะ อัญชันสีขาว โอ้ยหมองนี้พันระเบิดเถิดเทิงเลยหมองนี้ เออมะนาวพี่ติ๊ด พี่สุปราณีวรกากิจ มะนาวแป้นดกพิเศษดกจริงๆติดดอกดกดก เออติดลูกดกจริงๆ ทยอยเก็บลูกไอ้แก่ๆไปกินบ้างโอ้โหต้นนี้ดก ดกสมชื่อ ดกสมชื่อแป้นดกพิเศษจริงๆนะคะ เห็นไหม เหลืองยัง เก็บได้แล้วลูกนี้ โน่น ยายเก็บค่ะ อึบ เอาอึบ อืม ก็ โอ้โห มองนี้เดี๋ยวกัน เนี่ยเรามี เอาลน น้ำหมักเปลือกทุเรียน นี่น้ำหมักเปลือกทุเรียนนะฮะ จริงๆเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียว เราก็เอาเปลือกทุเรียนมาใส่เลย เพิ่มโพแทสเซียมให้อีก อุ๊บเดี๋ยวกัน ดูฟักทองโอ้ย มองนี้มันแน่นนะเห็นไหม นี่กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบนี่เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บแล้วเราปล่อยให้เขาแก่เนี่ยกระเจี๊ยบที่อยู่ในร่องปูน ที่เราเอาเม็ดมาหยอดไว้ในร่องปูน <laughs> โอ้ยอ้าวเพลี้ยมาเห็นเพลี้ยไหม นี่คือเพลี้ยนะคะ เดี๋ยวเราต้องจัดการ เรามีน้ำหมัก เรามีน้ำหมัก เอ่อพวกเผ็ดร้อน น้ำหมักพืชขมเดี๋ยวเราเอามาจัดการ ดี เราไม่กลัว เราทำน้ำหมักสมุนไพร ไล่แมลงไว้เรียบร้อยแล้วถ้าใครไม่มีไม่ได้ทำน้ำหมักอย่างเราก็ เอานี่นะ เอ่อน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำยาล้างจานหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไปน้ำขวดนะที่เรากินน้ำมาหนึ่งจุดห้าลิตรน่ะเขย่าเขย่าเขย่า แล้วก็เอามาฉีดพ่นเลยนะ รับรอง ไม่เหลือ กลิ่นฉุนๆของน้ำส้มสายชูมันก็อยู่ไม่ได้แล้ว ส่วนน้ำยาล้างจานนี่เขาก็จะมี สาร เอ่อ อะไร ลดแรงตึงผิว เวลาเพลี้ยโดนเข้าไปเนี่ยหายใจไม่ออกตายครับท่าน นี่ผักเป็ดญี่ปุ่นเยอะมากเลย ที่จิ้มจิ้มนะเดี๋ยวตัดไปทำกับข้าวดีกว่าผักเป็ดญี่ปุ่นนะ อยากให้ทุกคนปลูกเช่นกันเพราะเขาขยายพันธุ์ง่ายโดยการตัดกิ่งปักชำ เนี่ยรากจะออกตามข้อ เนี่ยผักเป็ดญี่ปุ่นเนี่ยอยากให้ทุกคนปลูก เพราะว่าปลูกง่ายขยายเร็วด้วย โอ้โหโตดีนะ โตดีจริงๆเลยอันนี้เป็นมะยมที่เราตัดกิ่งปักชำนะ โตดีนะ รากน่าจะลงดิน เพราะพื้นตรงนี้รากสามารถชอนชัยลงดินได้ สบายๆเลยเนี่ย ปลูกตรงนี้ก็น่าจะโตอ่ะ มะยมตัดกิ่งปักชำ ขนาดตัดแต่งไปนะแตกดีดีส่วนมากเราก็ใช้น้ำหมักอ่ะสามวันครั้งเจ็ดวันครั้งพวกน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักจากเศษอาหารฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ผสมผสมกันไปถ้าเราพูดแบบนี้นะจริงๆเราไม่มีสูตรตายตัวนะแต่ถ้าใครที่จะทำตามเราก็ เอาอย่างละหนึ่งแก้วกาแฟก็ได้ ผสมกัน แต่ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ใส่นิดหน่อยก็ได้อย่างละหนึ่งฝา เพราะเขามีจุลินทรีย์เยอะแล้ว แล้วก็เนี่ยขยันใส่หน่อยพืชผักสวนครัวของเรามันจะได้แข็งแรงเจริญเติบโตงอกงาม ติดดอกออกผลให้เราได้กินนะ นี่ยังไม่ได้ตัดแต่งใบเนี่ย นี่ของน้องหนวดเออไม่ใช่ หม่อนเชียงใหม่ ของพี่ หนุ่ยเพื่อนบ้านเราให้มา มอมริเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุกินใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุกินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทำไมไม่ซูมเนี่ยฮะ เป็นไรเนี่ย ดูสิ เออ อ๋อเหรอต้องเอานิ้วจิ้มเข้าไป นี่ตามไปดูตามไปอุดหนุนน้องหนวด น้องหนวดอยู่ทุกช่อง <laughs> น้องหนวดกับน้องปอนี่อยู่ทุกช่อง ไปช่วยไปช่วยอุดหนุนน้องปอกับน้องหนวดหน่อยสองตายายเขาขยันขยัน อันนี้ปลูกไว้นะ อยากให้ทุกคนปลูกเพราะว่า พวกพืชผักขมๆต่างๆเนี่ยเด็ดมาอย่างเงี้ย ถ้าใครไม่ได้หมักนะไม่ได้หมักพืชขมไม่ได้ทำแบบเรานะ ก็เด็ดมาแบบนี้แล้วไปใส่ ต้นไม้ที่มันมีแมลงหวี่ขาว ใส่แบบนี้เลยเนี่ยใส่กระถางแบบนี้แหละ เด็ดๆใส่ไปเลยอย่าให้ปลูกนะเนี่ยหนานเฉาเว่ยหนานเฉาเว่ยอังกาบหนูฟ้าทลายโจรสวัสดีจ้า พี่หนุ่ยทักทาย เพราะฉะนั้นเอ้า ทำมันจะทำให้เอ่อพวกแมลงแมลงเนี่ย หนี เขาไม่ชอบอะไรที่มันขมๆถ้าจะอยากหมักก็เอาสะเดา หาพืชผักขมๆทุกชนิดไม่ถ้าใครมีอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับพืชผักขมๆอ่ะ สามกิโล ต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลหมักเอาไว้ หมักเอาไว้เลยประมาณหนึ่งเดือนน่ะ แล้วก็กรองมาแล้วก็ไล่ฉีดพวกเพลี้ยพวกแมลงให้หมด รับรองได้เขาหนีหายหมดเขาไม่ชอบ อันนี้ เอ่อมะเขือส้ม ยังอยู่ดีอยู่ กระพงกระเพราปล่อยให้เป็นเมล็ดพันธุ์เดี๋ยวเราจะพอหน้าฝนแล้วเนี่ยเหมาะที่ไปโรยไว้ตามดินพื้นดินต่างๆนะ เนี่ยโหระพาก็เหมือนกันเอาไปโรยโรยไว้ที่เนี่ยตัดยอดปักชำได้นะ เนี่ยยอดปักชำได้นะพวกเนี้ยโหระพา ยี่หร่า กะเพราเนี่ยยี่หร่าเห็นป่ะ นี่อย่างเงี้ย เด็ดมา อืม ยี่หร่าเนี่ยจิ้มเข้าไปเนี่ยที่เราจิ้มเข้าไปเห็นป่ะติดแล้วนี่นี่ ติดเห็นป่ะที่เราจิ้มเข้าไปติด อ่าจิ้มเข้าไปอีกนี่ก็จิ้มเข้าไปเหมือนกัน อันนี้มะยมตัดกิ่งปักชำติดแล้ว แตกยอดแล้ว มะยมที่เราตัดกิ่งปักชำ อืมทำไมเป็นอย่างนี้ บางทีก็สู้บางทีก็ไม่สู้ อันนี้ก็ตัดกิ่งปักชำได้ผักโขม เนี่ยสามารถเป็นเมล็ดพันธุ์ได้เรียบร้อยแล้วเอาไปโรยไว้ตรงไหนผักโขมนี่เขามีแคลเซียมสูงดีนะ เนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่ เป็นโรค มีภาวะ กระดูกเสื่อมกระดูกพรุน พรุนน่าจะกิน ต้มจืดผัดน้ำมันหอย กินผักให้เป็นยา อย่ากินยาเป็นอาหารโอ้ยเอายังไงเนี่ยฮะ โทรศัพท์นี่บางทีมีปัญหาจัง นี่ ตโนดพัทลุง เอ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ จริงๆเก็บไว้เยอะแล้วล่ะ มะม่วงตโนดพัทลุงมะเขือม่วงไม่ใช่มะม่วง เราว่าโทรศัพท์มีปัญหาแน่ ฟักทองนี่สงสัยจะกินแต่ยอดแล้วมั้งร่วงหมดแล้วเนี่ย ลูกเลิก ร่วงหมด โทรศัพท์เป็นอะไรเอ่ย นี่ มะนาวแป้นธราพร น่าจะเป็นมะนาวมะนาวน้ำผึ้งอ่ะเหมือนที่พี่ติ๊ดว่านะ ที่พี่กบกับพี่ฝนให้มาเนี่ย ตอนนั้นพี่เขานึกไม่ออก อ่ะเดี๋ยวจะเก็บไปกินเอาเก็บไว้นั่นทำเมล็ดพันธุ์แล้วนะ มะเขือ ยาวมันโอ้ยดูสิเนี่ย ติดดี เดี๋ยวแก่ๆจะเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์ เดี๋ยวเอาไปผัดน้ำมันหอยเออไปผัดเต้าเจี้ยวกินซะหน่อย เยอะดีไหม เยอะดีติดดอกดีดี เราก็เหมือนเหมือนเดิมที่เราบำรุง ใส่น้ำมงน้ำหมักต่างๆ ฟักทองนี่อาจจะรื้อนะเนี่ยถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ติดลูกเดี๋ยวต้องรื้อละ เวลาโดนแดดจัดๆโอ้โหหม่องนี้เขาโดนแดดเต็มๆไงเข้าใจป่ะ นางสารนะเหี่ยวเลย พอโดนแดดจัดๆนะเหี่ยวหมดเลยอ่ะ ตกเย็นมาเหี่ยวให้เห็นชัดเจนเลยนางสารนางสาร มาดูกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ เอาเม็ดมาโรยๆไว้ เอาเม็ดมาโรยๆไว้ เขาก็ขึ้นมาเต็มเลย เมล็ดพันธุ์ไหนที่เขาสมบูรณ์เขาขึ้นมาเอง พริกพริกพริกเม็ดใหญ่ พริกเม็ดใหญ่ อุ้ย เยอะเลย โรยๆไว้มีอะไรก็โรยๆ เดี๋ยวแข็งแรงก็ขึ้นมาเอง เมล็ดพันธุ์ไหนที่เขาแข็งแรงเขาจะขึ้นมาเอง โอ้โหสูงดีจ้ะ <laughs> เด้อ ยี่หร่าสูงเลย เด็ดยอดไปเนี่ยจิ้มเลย เด็ดยอดเด็ดก้านไปแล้วก็จิ้มจิ้ม เดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวตรงนี้อย่างที่บอกนะ เราก็จะรื้อออกแล้วก็หมักดิน ปลูกอย่างอื่น ปลูกตรงเนี้ยปลูกอะไรก็ได้ที่ เขาชอบแดด เราว่ามะนาวแป้นดกพิเศษนี่แหละชอบชอบแดดของน้องหนวดก็ชอบแดดนะเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวกันมะนาวแป้นดกพิเศษเนี่ยเห็นไหม เขาชอบแดด แต่ถามว่าปลูกแดดครึ่งวันได้ไหมปลูกได้นะเพราะข้างบ้านเราก็โดนแดดครึ่งวัน เออ ข้างด้านข้างบ้านเราก็โดนแดดครึ่งวัน ย้อนคลิปไปดูได้เขาก็ติดเขาเป็นแป้นดกพิเศษคือเป็นพันธุ์ของเขาอะนะ แต่ทีนี้เราก็ต้องบำรุงไง อุ้ย นี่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  เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บเมล็ดพันธุ์ เก็บไว้เยอะละ พันธุ์กระเจี๊ยบ พันธุ์ดก นี่ ใหญ่ละ อันนี้แกะเอาเม็ดออกไปโรยๆไว้ได้นะ เนี่ย สามารถแกะเม็ด พริกแล้วก็เอาไปโรยต่อได้นะ หรือจะรอให้เขาสุกแดงกันก็ได้ ลามไปทั่วเลย เนี่ย ไม่ติดลูกให้กินก็ จะรื้อทำปุ๋ยหมักแล้วนะจ๊ะ เนี่ยวันที่เราตัดเอ่อ ตัดตะลิงปิงมาปักชำแห้งหมดเลยทุกกิ่ง แต่นี่ติด เห็นไหมว่าเอ่อมันปูเนี่ยตัดกิ่งมาสี่กิ่งเนี่ยติด เห็นไหม เนี่ยกิ่งมันปูเนี่ยตัดกิ่งมาปักชำเนี่ยติดง่าย แต่นี่ไม่ติดละ เฮ้ยอันนี้น่าจะติดนะเนี่ยอันนี้ตัดกิ่งปักชำนะ เอ่อพุทรานมสด นี่พุทรานมสดนะ ไม่ซูมอีกแล้ว เราลองตัดกิ่งพุทรานมสดมาทิ่มไว้นะติดนะเนี่ย ส่วนนี้ตะลิงปิงถอนออกได้เลยเนี่ยตะลิงปิง ตะลิงปิงไม่ติด ไม่ติดเลยตะลิงปิง ไม่มีติดนะแห้งหมดเลย มันปูติด ตรงนี้เราก็หมักดินไว้นะเนี่ย ทีนี้ก็ยังไม่รู้จะปลูกอะไร ตรงนี้โดนแดด โอ้โห ขอชื่นชมหน่อยเดี๋ยวตามมาเก็บ เดี๋ยวตามเก็บ แต่เราเก็บไปหลายลูกแล้วนะ แต่เขาก็ทยอยสุกอะ สวัสดี peanut butter เห็นไหมจ๊ะ peanut butter นั่งหนวด นะ งาม อันเนี้ยสุกแล้วเอาไปฝังฝังไว้เดี๋ยวก็ขึ้นนะเนี่ย peanut butter ต้นเนยถั่ว วิตามินอีสูงมากนะมีสารต้านอนุมูลอิสระก็สูง เหมาะมากเลยปลูกไว้กิน ทีกินแล้วผิวดีเลยค่ะ เพราะวิตามินอีสูงตอนกิ่งไว้ อืม สวยงามตามท้องเรื่อง นะ พอใจสูงไม่สูง โอเค สวยงาม เนี่ย ออก ติดดอกออกผลดี อืม ตอนกิ่งไปด้วย โอ้ย มันเป็นอะไรนะ เนี่ยตัดแต่งมันปูเนี่ยพวกมันปูจะตัดกิ่งปักชำ อันนี้เอาน้ำหมักจากเศษอาหารมาสาบไว้ แล้วเราก็ตัดแต่งนู่นนี่นี่นั่น โอ้ยผักเป็ดญี่ปุ่นงามแท้ พอแล้ว พาชมไปเพลินๆ ช่องนี้ก็อัปเดตพาทัวร์ผักสวนครัว เออนี่ อันนี้เราก็ตัดแต่งไป อันนี้ตัดกิ่งปักชำมาติดง่ายนะเนี่ยผักชี เนี่ยผักชีเนี่ยผักชีลาวเนี่ยตัดไปแล้วจิ้มเลย รูดใบไปกินแล้วก็จิ้มเข้าไป เนี่ย รูดใบไปกินแล้วก็จิ้มเข้าไป เดี๋ยวก็ติด จะต้องมาทยอยดูมะนงมะนาวหน่อยเนี่ย อึ๊บ เอาห้อยเต็มหมดแล้วมะนาวมะนาวแป้นดอกพิเศษ แท้สวยงาม เห็นแล้วมันสดชื่น ปลูกผักสวนครัวเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้มีความสุขนะ อยากให้ทุกคนหาเวลาว่างมาปลูก เวลาเราเครียดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเดินลงสวนแป๊บเดียวหายเครียดเลย คนที่ทำช่องปลูกผักอะจะรู้ดี เดิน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 สำรวจนู่นนี่นี่นั่นนะ หายเครียดเลย ไปแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ